บทที่สิบ บทที่สิบห้า มงคลจักรวาลใหญ่ สิริธิติมติเตโช ชยสิทธิมหิทธิมหาคุณาปริมิตปุญญาธิการัสสะ สัพพันตรายะนิวาระนะสมัสทัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ทวัตติงสมหาปุริส ลักขณานุภาเวนะ อสีตยานุพยัญชนานุภานะ อัจฉุตตระสะตะมังคะลานุภาเวนะ ฉัพพันธรังสิยานุภาเวนะ เกตุมาลานุภาเวนะ ทัสสปารมิตานุภาเวนะ ทัสสะอุปราอุปปาริ ตานุภาเวนะ ทัสสะปรมัตตามัทธปารมิตานุภาเวนะ สีละสะ ศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะ พุทธานุภาเวนะ ธัมมานุภาเวนะ สังฆานุภาเวนะ เตชานุภาเวนะ อิทธานุภาเวนะ พลานุภาเวนะ เยยธัมมานุภาเวนะ จตุราสีติสหัสสะ ธัมมขันธานุภาเวนะ นวโลกุตต ระธัมมานุภาเวนะ อัฏฐังคิกมัคคานุภาเวนะ อัฏฐสมาปัตติยานุภาเวนะ ชะระพิญญานุภาเวนะ จตุสัจจ ญาณานุภาเวนะ ทัสสะภะระญาณา นุภาเวนะ สัพพัญ สัพพัญ ญุต ญาณานุภาเวนะ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะ สัพพปริตานุภาเวนะ รัตนัตตยสรณานุภาเวนะ ตุยหังสัพพะโรคะ โสกุปัฏฐวะทุกขโมทะ นัสสุปายาสาวิ นัสสันตุ สัพพะ อันต รายาปิวินัสสันตุ สัพพะสังกัปปาตุยหังสมิชฌันตุ ทีฆายุตาตุยหังโหตุ สตวัสสะ ชีเวนะสะ มังคิโก โหตุสัพพะทา อากาสะปัพพะตะวะนะภูมิมังภูมิ คัง คามหะสะ มุทาอารักขาเทวตาสะทาตุมเหอนุรักขันตุ ภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพะเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเต ภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สทาโสติ ภวันตุเต ภวตุสัพพะมังคลัง รักขันตุสัพพะเทวตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สทาโสติ ภวันตุเต นักขัตตยักขภูตานัง ปาปัคคะหะวินิวาระนา ปริตตัสสานุภาเวนะ หันตวาเตสังอุปัททะเว นักขัตตยักขภูตานัง ปาปัคคะหะนิวาระนา ปริตตัสสานุภาเวนะ หันตวาเตสังอุ ปัททะเว นักขัตตยักขภูตานัง ปาปัคคะหะวิ ปาปัคคะหะนิวาระนา ปริตตัสสานุภาเวนะ หัตวาเตสังอุปัท ทะเว บทที่สิบหก ภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนา นะวาคะ เมยยะ นะปะติกังขา อนาคะตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยะหะตีตัมปะหีนันตัง อัปปัต ตัญจะ อนาคะตัง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่มายังไม่ถึง ปัจจุ ปันนัญจะโยธัมมัง ตัตถะตัตถะวิปัสสติ อสังหิรัง อสังกุปปัง ตังวิทธามะนุ พรู หะเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรม ปัจจุบัน ไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลน ในธรรมนั้นๆ ได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆ ให้ปรุโปร่งเถิด อัชเชวะกิจจะมาตัปปัง โก ชัชยามะระณังสุเว พึงทำความเพียรเสียวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังคะรันเตนะ มหาเสเนนะ มัจฉุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริ มาตาปิง อะโหรัตตะมะตันทิตัง ตังเว ภัทเทกะรัตโตติ สันโต อาจิกขะเต มุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ ด้วยประการฉะนี้แล บทที่สิบเจ็ด อภิณหปัจจเวกขณปาฐะ ชราธัมโม ชราธัมมัมหิ ชรัง อะนะตีตา เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมมัมหิ พยาธิง อะนะตีตา เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มะระณะธัมโม มะระณะธัมมัมหิ มะระณัง อะนะตีตา เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิ เม ปิเยหิ มะนาเปหิ นานาภาโว วินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าจักต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป กัส กัมมัสสะ กัมหิ กัมมะทา ยาทา กัมมะโยนิ กัมมะพันธุ กัมมะปะฏิวะระณา เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกะริสสามิ กัลยาณังวา ปาปะกังวา ตัสสะทายาทา ภะวิสสามิ เราจักทำกรรมใดอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจักเป็นทายาท หรือว่าจักต้องได้รับผลกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิ อภิณหังปัจจเวกขิตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันเทอญ